ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Canter ช่องของคนรักรถยนต์ที่นี่เราจะพาคุณไปอัปเดตเทคโนโลยีล่าสุด รีวิวรถใหม่และเปรียบเทียบรุ่นยอดนิยมจากทุกแบรนด์สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงรถ SUV พลังดีเซลที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงอย่าง GWM Tank 300 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า GWM Tank 300 ดีเซล สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาเพื่อผสานความแข็งแกร่งในการขับขี่แบบออฟโรดเข้ากับความสะดวกสบายสไตล์พรีเมียม มีการออกแบบดีไซน์ที่ดุดันและทรงพลังตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายใน ตัวถังถูกออกแบบมาให้ดูบึกบึนสื่อถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดดีไซน์เหลี่ยมสวยงามพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ความรู้สึกทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บริเวณด้านหลังยังมาพร้อมยางอะไหล่ติดท้ายรถและไฟท้ายทรงแนวนอนที่ดูเรียบง่ายแต่บ่งบอกถึงความเป็นรถสายลุย ในส่วนของเครื่องยนต์นั้น GWM Tank 300 รุ่นดีเซลมาพร้อมกับขุมพลังที่น่าประทับใจ โดยมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาดประมาณ สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำรองรับการขับขี่ในเมืองหรือการบรรทุกหนักได้สบาย เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ แปด สปีดทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ให้เข้ากับสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนหินทรายหรือทางลาดชัน ช่วงล่างของรถได้รับการออกแบบมาอย่างมั่นคง ใช้ระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้งหน้าและหลัง ช่วยให้การขับขี่นิ่งและเกาะถนนดีเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องลุยในเส้นทางออฟโรดหรือขึ้นเขา นอกจากนี้ตัวรถยังมีระบบบล็อกเฟืองท้าย Diff Lock และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ซึ่งเป็นฟีเจอร์สำคัญสำหรับสายลุยตัวจริง ภายในห้องโดยสารของ GWM Tank 300 ดีเซล สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบอย่างหรูหราแต่แฝงด้วยความสปอร์ต แผงคอนโซลหน้ามีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางลำโพงคุณภาพดี เบาะนั่งเป็นแบบหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย และหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ อีกหนึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้คือระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางปลอดภัยทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร เมื่อพูดถึงราคาของ GWM Tank สามร้อย ดีเซล สองพันยี่สิบห้า แม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่คาดการณ์ได้ว่าราคาจะอยู่ในระดับแข่งขันกับรถ SUV สายลุยในตลาดเช่น Toyota Fortuner Isuzu MU-X หรือ Ford Everest ซึ่งหากพิจารณาด้านฟีเจอร์ความสวยงามและความคุ้มค่าแล้วถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ SUV พลังดีเซลที่ครบเครื่อง จี ดับเบิลยู เอ็ม พยายามเจาะตลาด SUV อย่างต่อเนื่องและแทงค์ สามร้อย ดีเซลรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการพัฒนาเทคโนโลยี ทั้งด้านขุมพลังความสะดวกสบายและความปลอดภัย ซึ่งไม่เพียงแค่ตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองเท่านั้น แต่ยังพร้อมพาคุณไปผจญภัยในทุกเส้นทาง ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ลุยได้จริงแต่ก็ยังให้ความหรูหรา สะดวกสบายและปลอดภัยแทงค์ สามร้อย ดีเซล สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Canter เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆข้อมูลเด็ดๆ และการเปรียบเทียบที่เข้าใจง่าย ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรักรถต้องมี Auto Canter อยู่ในลิสต์ของคุณแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ